ลบออกไปเลยเอาใหม่
เดี๋ยวไปดูว่ามีเหลือป่ะ
รีลบได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ลบใช้ได้
ตอนมันแตกแล้วมัน
จากหน้ามันของคุณนาย
อ่าน
นี่
พี่ปุ้มก็ทนไม่
โอ้โหถ่านมี
ก็เพิ่ง
ได้
เหลือสองชิ้นอยู่นะ
เพิ่งให้ไป
พี่ต้อง ทำให้มันหน้าด้านๆหน่อย
แต่นี่กำลัง
จากหน้ามันกลายเป็นหน้าด้าน
ละเลงระบายระบายสีกันระบายสีอยู่
นี่มันมีถ่านชาร์จไว้อีกก้อนหนึ่งก็ป่ะ
<laughs> สวยฮะมีมีฮะ
เมื่อกี้เห็นมันเหลือครึ่งครึ่งก้อน
อ๋อเหลือครึ่งมีมีฮะ
เหลือเหลือไม่พอยุ่ง
<laughs>
ลืมตาลืมตา
แหลมอ่ะ
หัดพดของ
มาถ่าย
วิธี
หัดโพส
เลยดิ
การจรดนะครับ
ที่ดัดของ
ถ่ายรูป
หัดโพสที่ดัดขนตากับมาสคาร่า
แต่งหน้าก่อนมา
เอาปะล่ะ
จรดแป้งพับแล้วปัดออกมา โอ้โหดูซิเห็นไหม
พวกชาวเลมาถ่ายเนี่ยถ่ายถ่ายกับชาวสวนไหม
กลายเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเลยทันที
ชาวเลไปยืนก็
เจ้าเลกับเจ้าสวนมา
เฮ้ยอย่าอย่าหลุดไว้เฮ้ย
แต่เธอต้องใช้ออกที่แต่อันนี้เวลาถ่ายรูปมา
ถ่ายแค่แดดได้เต็มที่เลย
หลุดแล้วพี่ไม่หลับตาเลยนะ
นี่บัง เออ
ไม่วิ่งหนีด้วย
อ่า
จะสู้
จะสู้เลยใช่ไหม
สู้เลย
อ่า
โอ้โหถ่าย
เห็นไหม